เปิด อ่าสบายดีพี่น้อ่ง
นี ย่างใส่เหลืองๆแต่บ่ทันหั่นเด้อสิไปหั่นไปซอยซะก่อน
นางอ้นเพิ่นปิ้ง
สบายด
ปิ้งี ใส่หมูเด้อพี่น้อง
บอกให้แม่มอนน่ะอยู่น้ำก่อนบ่ให้เพิ่นเมื่อว่ะอยากหยังก็ซื้อมาแล้วก็สิเฮ็ดให้แม่กิน
อืม อืม
ไปพุ่นก็บ่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดให้เรากินน่ะนะพี่น้อง อยู่น้ำเฮาพี่แหละ
อืมบ่
บ่ต้องเมื่อดอก ทีแรกว่าสิให้นางคิงไปอันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างบวงให้อีแม่ อีแม่เราบ่ค่อยแข็งแรงนะ
ก็บ่สำบายก็สินอนพี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอย่า
เออ แล้วว่าอยู่พี่ซะ ให้ลูกเบิ่งแย่งพี่
ใส่ลูกพาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่นี่แหละ
เออ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ปวด ปวดกระดูกข้างไปหาหมอมื้อเช้านี่ปวดกระทบ
เพิ่นล้มพี่น้องเอ้ย
แม่หมอนล้มพี่น้อง
แม่มอนขี่รถอันมอเตอร์ไซค์นี่แหละเฮ็ดรถล้มอยู่ทางแบ่งปิ้งไก่
อืม อืม อืมพาเราล้ม
ก็เลยอันพาเพิ่นไปกวดก็บ่ได้เป็นหยังมากมายดอกพี่น้องแค่ซ้ำเล็กๆน้อยๆตอนนี้มันก็สิบวมแล้วเราก็เจ็บหั้นนะ
ก็เลยเจ็บ เออ มันกระแทก มันกระแทกเพิ่นว่าอืม มันกระแทกหมอว่ากระดูกก็ยังดียังก็ดีอยู่
ซอยก่อนมาพี่มาพี่
มันกระทบกระแทก
นายนางลุงเอ้ย
อืม ก็เลยอยู่พักผ่อนกินยาก่อน
มาจับกล้องให้แม่เฒ่าเร็วๆลูก อ้าวเพิ่นลงโฆษณาเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม เออเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นวิ่งอันนั้นสิตำบักหุ่งเลยเด้เอาบักหุ่งมาแต่เฮือนให้นางอ้นตำบักหุ่งกินกับปิ้งใส่หมู
มาพี่
อืม อืมปิ้งใส่หมูอ่อนแซ่บนะ
ย่างเหลืองๆนี่เห็นบ่
อืมปิ้งเหลืองๆเอาแล้วนางอ้นเพิ่นหั่นแหละโลหนึ่งก็แบ่งไปให้นางหลาแหน่เมื่อวานนี่หมูสามชั้นแหน่แบ่งให้เพิ่นแล้วก็ใส่หมูแหน่แบ่งไปให้เพิ่นอยู่นา
ข่อยก็เอาน้ำเพิ่นสองแสนหาได้ค่ะเพิ่นบอกอยู่บ่
อืม บ่บ่ได้เว้า
มา
ทั้งใส่ทั้งอันหมูสามชั้นสอง
ข่อยเอาสิ้นข่อยเอาเพิ่งละ
สองแสน
ไปหันละ
อืม
ยกกายไปไกลมายามไปก็เอิ้นเอิ้นเอาซะมันแล้วซะบ่จังไปเอิ้น
เขาก็ซอยเพิ่นซะเมื่อวานนี่เขาก็บ่ได้ซอยเพิ่นแต่โดนเติบเด้อ
เพิ่งเลยบ่เอาซอย
เฮิงแล้วบ่ได้เอาซอยก็เลย
อืมตกไปสบายเลย
ก็เลยซอยซะอืมเบิ่งซิมแหน่เป็นตา
จับกล้องทำไมข่าวเร็ว
ตาแซ่บแท้อืมจับกล้องให้เจ้าจำหุง
จับกล้องทำไมข่าวมอนแม่
แซ่บเด้แซ่บ
เข้มไหมเอ้ย
เนี่ย
เข้ม
ไปเมื่อบ่ได้เอาไปอีกหน่อยหนึ่งตำ
อืม ตำส้มตำเด้อพี่น้องเด้อแม่คุณแม่อยากเนาะพี่น้องเนาะแม่หมอนอยากอยากให้แม่อยู่นำแม่ก็ไปอยู่พุ่นอยู่นี่เฮาก็ดูแลง่ายเนาะพี่น้องเนาะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้แม่กับข้าวกับน้ำให้เรากินอยากหยังก็เล่มบอกเห็นให้อยู่เพิ่นน่ะไปอยู่แต่เพิ่นแกงปูแกงปลากะเจ็บผู้เฒ่าแล้วบ่ติได้พี่น้องเอ้ยเริ่มเฒ่าเริ่มโอเลยอืมบ่เบิ่งแม่จักสิเบิ่งไผเฮาะโอเค เฒ่ามาแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ยคันมีลูกมีหลานก็ลูกหลานเบิ่งคันผู้ใดบ่มีลูกมีหลานนี่ก็บัดเฒ่าโอมาแนวนี้นะบ่มีคนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินนี่ยากยากอยู่เด้อก็สิบอกอืมอย่างน้อยก็ต้องมีจักคนนึงอย่างบ่มีสืบทอดเปรี้ยวๆเนาะลูกเนาะโอเคหยุดก่อนลูกอุ้ยใส่กะปิลงไปนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อพอหอมเนาะ
ใส่ปลาแดก ปิ
อืม
ต่อไปก็ใส่ปลาแดก
ปลาแดกหนึ่งแล้วก็สองบวงล้นๆไปเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่คักอีกใส่อีกจักน้อยอีกโอ้ยคักบาดนี้แม่มอนเราอยากออกเข้มๆจักน้อย
อืม
อือฮึหยวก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 แล้วก็หยวกหยวกหยวกแซ่บพี่น้องเนาะ
มาปิดฝาปลาแดก
อืม
ไอ้บ่แม่นปีปิดฝา
ชั่วเส้นลงไป
เส้น
เส้นมะคุงลงไปนี่สิพาเขาไปกินอยู่ในเฮือนบุเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันหนาฝนแล้วมันเฮือนใกล้กันนี่เป็นแนวนี้เลยส้มตำกับว่าต้องสีสันเนาะพี่น้องเนาะจะแซ่บแห้งเนาะแซ่บแซ่บแซ่บโอเคอืมต่อพี่น้องเลยพออันนี้แบ่งหยุด
มาสบายดีพี่น้อง
ฮะแม่มอนหิวเข่าวแล้วพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อกินข้าวจะเช้า
กินก่อน เด็กๆให้เขากินน้ำหลังนางคิงเพิ่นอาบน้ำอยู่เนาะ
อืม กินใส่
อืม
ตำบักหุ่ง
เฮ้ยมาเฮ้ย
บักหุ่งเมื่อมื้อแลงไปฟิตเอามาอีกอืมนี่ก็
อืม ยอด
ตำได้
มึงไม่ต้นบ่เนี่ย
ตำได้เลยอืม
เออบริขมเนาะ
ตำได้แล้ว
ง่ายของหานางคิงมาเอา
มากินข้าว
มาไหมลูกเอ้ย
มาเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยต่างประเทศเด้อข้าวนำแม่หมอนเด้อ
คุณตังคุณลูก ไม่สบายเลยป่าลุงอะฮะ
ป้าเนลายดีเนาะ
สบายดีจ้าป่าลุง
แม่หมอนน่ะเจ็บอันนี้เด้อพี่น้องเจ็บกระดูกข้าง
ตัง
หลายมื้อแล้วแหละพารถล้มมาแต่บ่ได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังบ่ได้เว้าสู่ลูกฟังเลยบ่บอกใครเลยฝนตกไปตลาดแลงมื้อฝนตกแฮงๆได้มื้อที่ห้ามื้อนี้แหละเจ็บ
จนกระทั่งเจ็บเนาะ
เจ็บแห้งแล้วมื้อนี้นั่นก็เลยให้อ้นพาไปหาหมอมาแหละมาลงในทางแบ่งปิ้งไก่มันรถมันเข้าร่องร่องมันน้อยสำเร็จแล้วพอดีตีรถลงไปหันมันขึ้นบ่ได้เลยล้มตึ้มเลยเอาทางนี้ครึ่งเอาแขนนี่ครึ่งแล้วก็เลยเจ็บมันกระแทกตัวนี้กระแทกเจ็บมาใส่ตีนนมนี่นะปวดก็กินยาแก้ปวดก็กินยาแก้เส้นก็บ่ได้ไปซักยาเลยมือมือล้มที่แรกมันบ่เจ็บมันซื่อๆอยู่ก็เลยขี่รถเมื่อได้หอดเฮือนว่าซั่นซะจนมือใหม่ตื่นมามื้อเช้ามันเจ็บมันปวด แต่ก็บ่ได้บอกลูกอีกได้ว่าเป็นนั่นเป็นนี่บ่เว้าสู่ไผฟังอีกเจ็บผู้เดียวว่าซั่นซะจนเจ็บแฮงจะได้บอกนางอ้นมื้ออื่นพาแม่ไปหาหมอเดี๋ยวแม่พารถลงวะไปส่องไฟฟ้ามื้อเช้าไปส่องไฟฟ้าหมอเขาว่าบ่เป็นหยังกระดูกดีมีแต่มันกระทบมันกระทบกล้ามเนื้อกระทบว่าซั่นซะหมอวางยาให้กินกินยาบ่ได้ซักยาให้วางยาให้กิน
บอลเอ้ยบอลแม่กินข้าวนำป้าแม่มากินข้าวนำป้ามา
บ่เฒ่าเมื่อแล้วบ่
เมื่อไหร่วะมันก็เล่นแต่มันพุ่นเอาโต้บอลนะเอาโต้หรือว่าน่ะคานออกมา
ทานน่ะบ่
อืม
บ่แม่นเอาโต
แม่นเหรอ
ลูกอันนั้นลูกบักตาเฒ่าแบบนี้
อืมเอาโต้นะ
เอาโตมันสิอ้วนกว่านี้ล่ะวะจำเก่ง
โอ้ย แซ่บบ่แม่
แซ่บ
อืมอยู่นี่แหละบ่ให้เพิ่นเมื่อเจ้าเจ็บเจ้าปวดจังเมื่อ
ตักน้ำมาอาบบ่ได้ได้เบื้องนี่เครื่องตักเบื้องนี่เบื้องบ่เคยอาบก็บ่ถนัดเลยแหละอาบน้ำจ้ะ
ให้อามให้บ่นี่
บ่ดอกตักนี่คอยอาบเองนี่แหละเปิดตู้ตลอดเนาะ
อืมอันนี้
แซ่บปิ้งใส่หมูพี่หวานได้ก็ว่าแซ่บ
แซ่บบ่
อืม
อืมของหมัก
ปิ้งใส่หมูใส่งัวแซ่บใส่งัวอ่อนหากบ่เห็นมันบ่ได้คือตลาดต้องสั่งเมียนสั่งข้าวนั่นก็เตาเมียนมันจะเป็นใสมันหนาใส่เรียกว่าสั่งแล้ว
อืม
ใส่ง่วน อันนี้เขาสั่งเพิ่นเขาสั่งเพิ่นแล้วเขาบ่มาเอาใส่นะ หรือให้คอย
อืม
ใส่ตู้เมี่ยง มันหวานเถอะบ่ตามเอง
กินบ้าง ปิ้งแห้งเลย
เนี่ยมาใส่มา
อืม อยากแนะนำ
อืม
ให้เงินกันหน้าสี่สิบพัน กินข้าวเช้า กินข้าวเปียกสามสิบ ตัวสามสิบ สิบพันถือยาสูบ ไว้แล้วเฮ้ยเนาะ ตอนเที่ยงขอไปกินยังเลยเหรอ
โทรมา
เรื่องกินอดเอาอ่ะมันกินเพื่อน เบิกเอาลงหัวหน้าหังไปซื้อ เห็ดให้ตะมานได้
หัวหน้าไปเลี้ยงเขาบ่
ตะมานปานนี่
จะมาเรียกเขาตอนเที่ยง
โอ้ยมึงเสือเราก็ซื้อไปให้อยู่เอ็มร้อยเอ็มร้อย
อืม
น้ำเย็นเย็น เอาไปให้อยู่ มากิน มันบอกว่า
ตอนเที่ยงเขาก็เลี้ยงเขาแล้ว งานก่อสร้าง
เมาเลยงานเมาเลย
อ๋อเขาก็เลี้ยง ภาคเดียวตอนเที่ยง
ไปเบิกเงินมาท่าน เห็ดปุ๊บเบิกปั๊บ ปุ๊บเบิกปั๊บ
นั่งเท่าไรก็
สองคนเห็ดนำกันยังเงินล้านไป
เดี๋ยวนะ
เบิกกินตลอด อืม เขาปั้นกันสิเหลือเท่าไหร่ คนหกเจ็ดแสนนี่แหละ มันเห็ดข้างไว้แต่พุ่นเด้ เอามาให้เธออย่างเธอกระปิดกระปอยให้เขา
เฮ็ดงานกับผักต้องใช้มือหากะไป เฮ็ดทางใดอยู่ในพุ่นบ่
อื้อหือเขา
เขาสิเฮ็ดหยังแล้วนะ
ร้านกาแฟ
โรงหนังแต่เก่าแล้วเฮ็ดได้ไดบ่ได้ทุบถิ่มบ่ สิ
เจ๊
เจ๊เอา บ่สิเจ๊ย้อมสีเอาย้อมแมวเอาซั่นซะ
เจ๊เอาอัน เฮ็ดร้านกาแฟว่าซั่น
อิตามานนี่บ่เป็นชื่อ
อืม
โรงหนังน่ะ
บ่แม่นอันซื้อประมูล เอาไปขายได้ ประมูลเช่าบ่หรือจั่งใด ประมูลเช่า คือขายวะ ข้อยก็บ่เข้าใจ
โรงหนังเก่าแต่สิได้สิยาโรงหนังน่ะ เซโนรามา
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็มันเสียงดังเนาะ เสียงรถเสียงเพลง
อืม
ไปแล้วจ้า
โอเคบาย